สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับนางซ่องผู้สาวฝั่งของเนาะมื้อนี้นางสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหวานกล้วยหรือว่ากล้วยบวชชีเนาะส่วนประกอบเฮาก็มีกล้วยเนาะอันนี้นางนำไปต้มแล้วเนาะกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องต้มให้เบิ่งเนาะอยู่ต้นคลิปเนาะวิธีเฮ็ดเนาะแล้วก็สิมีเกลือป่นอันนี้น้ำกะทิเนาะนางใช้กะทิกล่องเด้อแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ใบเตยแล้วก็มีอันสาคูเนาะใส่สาคูนำอันนี้นางต้มมาเรียบร้อยเนาะโอเคบัดนี้เฮาก็ลงมือทำกันเลยพี่น้องมาพี่น้องข้างหม้อขึ้นแล้วก็ใส่กะทิลงไปเนาะเด้อพี่น้องใส่ใบเตยลงไปบัดนี้น้ำตาลทรายเนาะเกลือป่นใส่ครึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องอืมเด้อพี่น้องบัดนี้น้ำตาลละลายแล้วเนาะเฮาก็สิใส่มะกล้วยต้มลงไปที่เฮาต้มไว้นี่เนาะเป็นหยังเฮาจังต้มเนาะเพื่อเวลาอันเฮาไปอันเฮ็ดขนมแล้วมะกล้วยเฮาจังบ่ฝาดเด้อพี่น้องแล้วก็บ่เละพร้อมปะให้หม้อฟดคราวหนึ่งเด้อพี่น้องหอมหอมพี่น้องเอ้ยหวานมะกล้วยแซ่บๆสูตรนี้เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ยากเด้อพี่น้องหน้าตาของหวานมะกล้วยเนาะหอมกะทิหอมใบเตยโอเคบาดนี้กะหลังจากปล่อยให้กะทิอันฟดมาสักพักหนึ่งเนาะก็ถือว่าใส่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้นางก็สิไปอันเทใส่กระซามเนาะแล้วก็สิไปใส่สาคูเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อพี่น้องกล้วยบวนเฮากะเทใส่กระซามเรียบร้อยเนาะนางขอเทใส่กระซามเนาะแล้วก็สิอันมาใส่สาคูลงไปเด้อบาดนี้พี่น้องใส่เบิดเลยอันนี้ก็คือหน้าตาน้ำหวานเฮาเนาะน้ำหวานกล้วยสาคูสาคูนี่ก็แล้วแต่มักเด้อพี่น้องมักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยเนาะบ่ว่ากันเห็นบ่หน้าตาหวานมันแซ่บพี่น้องเอ้ยสำหรับอัตราส่วนเนาะใครอยากได้นางก็สิใส่ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้ก็เข้าไปเบิ่งเอาเด้อกดเอาเด้อตักเสิร์ฟได้บาดนี้ เห็นบ่นี่ ซิมก่อน หอมใบเตยหอมกะทิพี่น้องเอ้ย หวานมันแซ่บ หวานกล้วยเนาะเฮ็ดง่ายๆไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าไผอั่น บ่เคยกะ ไปลองเด้อ แซ่บอีหลีนี่กินช่วงนี้แฮ่งช่วงบ่ายๆเนาะยามร้อน แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะเอ่อไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าไผอั่นมักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นางนำเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย